สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภูพิคเมืองหละปูนนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาชวนทุกคนทำเห็ดหยองเจกันนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้สู่เทศกาลกินเจกันแล้วนะคะ เราก็มีวิธีทำแบบง่ายๆมาฝากค่ะ เครื่องปรุงก็มีไม่เยอะนะคะ ก็จะมีหลักๆเลยก็จะเป็นเห็ดนางฟ้านะคะ วันนี้เราใช้เห็ดนางฟ้าค่ะ งาขาวนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวเจนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นน้ำมันนะคะสำหรับทอดนี่เองค่ะ วิธีทำและขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เราก็ ทำแบบง่ายๆ แบบทำตามกันง่ายๆเลยนะคะ งานนี้รับรองว่าอิ่มบุญแล้วก็อิ่มพุงกันเลยละค่ะ เรามาดูวิธีทำกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะ นี่เลยค่ะ เราก็จะฉีกเห็ดนางฟ้านะคะ ให้เป็นเส้นๆค่ะ ลักษณะเหมือนกับหมูหยองเลยนะคะ ฉีกเป็นเส้นแบบนั้นนะคะ ในการฉีกเห็ดนางฟ้านะคะ ให้เป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ จะเส้นเล็กเส้นใหญ่ก็ตามชอบเลยนะคะ แต่แนะนำว่าให้พยายามนะคะว่าฉีกให้ลักษณะมันจะสม่ำเสมอกันหน่อยนะคะ คือไม่เล็กไม่ใหญ่กว่ากันเกินไปนะคะ เพราะว่าเวลาเรานำไปทอดเนี่ย อันที่มันไม่เท่ากันเนี่ยมันจะไหม้ก่อนคนอื่นนั่นเองนะคะ สีก็จะได้สวยเท่าๆกันค่ะ เมื่อเราฉีกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปผึ่งไว้นะคะ ผึ่งไว้ก่อนค่ะ แล้วค่อยนำไปทอดนะคะ จากนั้นนะคะ เราเข้าสู่ขั้นตอนการทอดนะคะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเลยนะคะ จากนั้นเราก็เปิดไฟนะคะ ใช้ไฟแรงเลยค่ะ รอให้น้ำมันร้อนนะคะ ให้น้ำมันร้อนๆก่อนนะคะ ค่อยนำลงไปค่ะ เราจะต้องทอดในน้ำมันที่ร้อนจัดเท่านั้นนะคะ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ทอดนะคะ ทอดต่อไปจนเหลืองนะคะ ออกเป็นสีน้ำตาลทองเลยนะคะ สีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ค่ะ ทอดต่อไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะ เราก็ทำการทอดต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนสีเขาออกสีน้ำตาลทองค่ะ เริ่มใกล้จะได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ แค่นี้น่าจะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นมาพักนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนค่ะ นี่นะคะ ได้แล้วค่ะ สีสวยเลยนะคะ ได้แล้วค่ะ เห็ดที่เราทอดไว้นะคะ แล้วก็ตักมาสะเด็ดน้ำมัน แล้วก็ทิ้งให้เขาเย็นลงก่อนนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ตั้งกระทะค่ะ แล้วนำเห็ดที่เราพักไว้จนเย็นนะคะ นำมาคั่วลงในกระทะอีกทีค่ะ ในขั้นตอนการคั่วนะคะ เราก็ใช้ไฟกลางนะคะ คั่วไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะเริ่มทำการปรุงรสด้วยในขั้นตอนนี้เลยนะคะ ใส่งาขาวลงไปคั่วพร้อมกับเห็ดเลยนะคะ งาขาวเราจะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ หรือว่าตามชอบเลยนะคะ เราก็ใส่งาขาวลงไปค่ะ แล้วก็คั่วต่อไปนะคะ คั่วต่อไปจนหอมเลยนะคะ งาขาวที่เราใส่ลงไปคั่วไปด้วยก็จะหอมงาขาวขึ้นมาเพิ่มเข้ามาอีกนะคะ จากนั้นนะคะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ กะว่าประมาณสัก1ช้อนโต๊ะหรือว่าตามชอบนะคะ ชอบมากใส่มากนะคะ ถ้าไม่ชอบหวานมากก็ลดน้ำตาลลงได้นะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็คั่วต่อไปค่ะ ในตอนนี้เราก็คั่วจนน้ำตาลละลายเลยนะคะ เมื่อน้ำตาลละลายเคลือบกับตัวเห็ดเลยนะคะ แล้วก็คั่วต่อไปค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวเจนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวเจลงไปเลยค่ะ หลังจากใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ แล้วก็คั่วต่อไปนะคะ จนส่วนผสมทุกอย่างแห้งงวดนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายก็ละลายนะคะ เคลือบเข้ากับตัวเห็ดได้ดีนะคะ คั่วต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ต้องขยันคนหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้เขาไหม้แล้วก็ให้ส่วนผสมนะคะ เข้ากันหมดนะคะ คั่วจนทุกอย่างเริ่มแห้งแล้วนะคะ แค่นี้ก็น่าจะได้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการตักใส่จานแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ แค่นี้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักใส่จานเลยค่ะ รสชาติของเขาก็จะประมาณว่าหวานนำนะคะ เค็มตามค่ะ อร่อยดีนะคะ ทานเป็นเล่นๆระหว่างมื้อ หรือว่าจะทานกับข้าวสวยก็อร่อยนะคะ ดิฉันก็ทานกับข้าวสวยประจำเลยค่ะ นี่คือเห็ดหยองเจนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะมีเมนูเจอะไรมาฝากอีกบ้างนะคะ